มีอะไรอีกคะนี่อะไร
กระเทียม
ฮะ
กระเทียมปั่นกับน้ำค่ะ
กระเทียมปั่น ด้านนี้
แล้วก็พริกปั่น แล้วก็หอย
อ๋อ
หอยติด
อันนี้คือ
แป้ง
แป้งผสมเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแป้งผสมเรียบร้อยแล้ว
เอาใส่เปลือกกันนะกรอบๆไหม
ใช่ใส่เปลือกด้วย เอาเปลือก
ทำอย่างนี้ได้กี่ชามอะคะ
สาม
นี่ใส่เผือกลงไปด้วย อันนี้คือ โอต้าวภูเก็ตนะคะ นี่ อันนี้ปกติร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่แถวเมืองทองอะค่ะ
เมืองทอง
ค่ะ
นี่ขายมากี่ปีแล้วพี่
ถ้ารวมๆ30 ปีแล้ว
30 ปี นี่โอต้าวสูตรโบราณเลยนะคะ30 ปีของภูเก็ตแล้ว
รุ่นที่สาม
รุ่นที่3แล้ว
ใช่ค่ะ ป๋ารุ่นสอง
ทำตั้งแต่อายุ14นะคะ <laughs> อันนี้จะใส่อะไรต่อ
หอยค่ะ
อันนี้เป็นหอยอะไรคะ
หอยติบอะค่ะ
หอยติบ
ที่นี่เรียกหอยติบ
แล้วก็พริก
เป็นลูกหอยนางรมอะค่ะ
เป็นลูกของหอยนางรมอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้กลิ่นจะเริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ ใครที่มาภูเก็ตเนี่ยต้องมาทาน โอ้กลิ่นเริ่มมาค่ะกลิ่นเริ่มมา อันนี้นะคะปกติก็จะขายอยู่ที่ร้านนะคะ แถวเมืองทอง แต่ว่าถ้าเกิดมีช่วงงานค่ะ ก็จะมาออกงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่งาน เทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ตครั้งที่ 23 นะคะ ที่เวทีกลางสะพานหินค่ะ ใครที่มาก็แวะมาได้เลยนะคะบูธอยู่ตรงโซนกลางข้างๆกับเครื่องดื่มเลย นี่นะคะ ถ้าแบบนี้แล้วก็จะใส่อะไรต่อคะ
แคบหมูโรยหน้าค่ะ
อ๋อจะมีแคบหมู
แคบหมูแล้วก็มีเกล็ดเทศถั่วงอกสดอะค่ะ
ใส่ถั่วงอก ค่ะลูกค้าต้องไปปรุงอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อันนี้มันรสดั้งเดิมถ้าไม่ชอบดั้งเดิมก็ปรุงได้อะค่ะหน้าร้านมีเครื่องปรุงให้อะค่ะ
อ๋อมีเครื่องปรุงพร้อมด้วย
ใช่
โอเค